ธรรมบรรยายขอเสนอตอน ทำอย่างไรให้เราเป็นคนที่มีวินัย ทำวินัยให้เป็นประโยชน์ ทำวินัยให้มีความยืดหยุ่น และทำวินัยให้มีความเมตตา การใช้เมตตากับวินัยนั้นคือการที่เราน้อมจิตน้อมใจเข้าไปสู่วินัยที่ดี และน้อมจิตน้อมใจมาให้ในตัวเราที่เป็นเอกลักษณ์ที่สามารถนำไปใช้ชีวิตได้ นั่นคือการให้วินัยเป็นตัวขับเคลื่อนที่เราจะก้าวเดินต่อไป ทำอย่างไรให้เรามีสุขภาพและวินัยที่เกื้อหนุนปัญญาให้มีสติ เกื้อหนุนปัญญาให้มีสติอย่างไง นั่นคือการที่เราทำให้สิ่งเราที่เราคิด พูด ทำ อ่าน เขียน นั้นมีคุณค่ามากขึ้น นั้นได้เรียนรู้มากขึ้น และใช้สิ่งที่เราสามารถใช้ได้ยิ่งขึ้น นั่นคือการใช้สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำอยู่ในตัวของตัวเราเอง การใช้สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราสามารถนำมาปรับใช้ชีวิตได้ ธรรมะบรรยายขอเสนอตอนที่เราควรทำอย่างไรให้เป็นเอกลักษณ์ในการใช้วินัย การใช้วินัยคือทำให้สิ่งที่เรามีอยู่นั้นเพิ่มพูนขึ้นไป และทำให้สิ่งที่เรามีอยู่นั้นได้ใช้ศักยภาพของมัน ใช้ศักยภาพวินัยอย่างไร นั่นคือการที่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่จะได้รับรู้ว่า การให้วินัยทำตัวขับเคลื่อนนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ได้ นั่นคือการใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้มีมากยิ่งขึ้น ใช้สิ่งที่เราชอบอยู่แล้วให้ทำมันมากยิ่งขึ้น ธรรมะบรรยายขอเสนอ ช่วงเวลาที่ทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้ว่าวินัยก็มีดี ธรรมะบรรยาย สวัสดีครับ